เห็นหรอ
กินเกียดกินบ้าน
นั่งหัน นั่งหัน กูนั่งทั้งข้าง
โอ้ยทั่วสิได้กินข้านกลมกูกลมก้อยพี่น้องคะ โอ้
ที่เมียงกัน
อวยไปทางเจ้า
อย่าอวยมาหากู
บ่อวยใจนั่งกิน เอาปากไหล
เว้ย กูบ่ได้นุ่งเสีย
ให้ปากบ่มวนอยู่ <laughs> โอ้ยไปใช้ละเอ้ย
อิหยัง
สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนลพามากินข้าวอีกแล้ว สิห่อเมียงพี่น้องคะก็สิห่อเมียงบ่หยังเราก็สิเฮ็ดจังซี่มันสิบ่เห็น เพราะว่าอัน จังไดล่ะ มันพักเขาเลิกแหม
เห็นคือเก่านั่นล่ะ
อันนี้ ตำข่าใส่หมดแดง อันนี้ไข่มดแดงพี่น้อง
มากิน
เอากินเอ้บัด อันนี้ก็ปูดองท่านได้แกะ แกะก่อน <laughs> กินเอี้ยเงี้ยเงี้ยวเงี้ยวบัด
กูสิกินเมียงคือได้เยอะกูบ่อยากเขา
เออก็กินเมียงอะไรบ่เหี่ยวเนี่ย ยังว่าอยากให้ไอติมมันมาเออเจ้าน้อยสิขี่รถไปเราก็ทำเพิ่นว่าเจ๊ติ๋ม เจ๊ติ๋มมันกำลังเถียงกันอยู่
จะไปอ่ะ
ก็ก็เพี้ยนเพิ่นแหละ
เที่ยงนี้
อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้าเว้ย บ่มันก็เว้าอันนั้นล่ะก็ตามสไตล์เขาล่ะเขาเคยเว้าเบียกัน
เอาซ่อน
เหงาเลยเฮาบาด
เอาซ่อนอ้นขึ้นใส่ขอบ
จังว่าเอาซ่อน ซ่อนเจ้าก็มาสวงอยู่คือ
อืมโทษเอา
เอาเงาบัด
ไปอยากแดกก็มาแดกโลดไปบ่อยากแดกตายอยู่พุ่น
อย่าปากอย่าบอกคำนี้ออกรู้ทั่วไป
กูสั่ง
<laughs> เอา ไปบอกอยู่ไปบอกอันไอ้ติ๋มไปเด้อท่านติ๋มว่าเออเออจักหน่อยสิไปอยู่ดอกก็ซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวสิขี่รถไปดอกบ่ยากดอกพะนาเพิ่นว่าน่ะ
คันบ่มีแขกมันก็มาอยู่นั่น
บ่มีคนลนอยู่
น่าจะมา
เขาก็สิรอจักหน่อยนั่นแหละเพราะว่าแขกมาจักหน่อยมันบ่เคยมาน่ะ
โอ้ยเขาบ่ทันมาเด้เที่ยงพุ่น
บ่
เขากินข้าวสวย
เดี๋ยวนี้ บ่มาเด้อพี่น้องจ๋า เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศที่เบิ่งยายปึ่ง ชาแนล อยู่ อเมริกาด้วยกันสวิตเซอร์แลนด์สเปนอีหยังก็ได้ อังกฤษพี่น้อง พ่อเมียงกันละบัด เห็นอยู่ดอกเนาะนั่นเห็นอยู่ แต่ว่าเฮาไก่พูด
เห็น อ้างเอาจ้ะ
เฮาไก่พูดบ่เอี้ย
อืม
ดีเนาะโอ้ค่าแตงโมแตงโมแดงๆเฮามาไว้พี่ดีกว่าเนาะ
เอามาบังให้หยัง อืม
มันบ่เห็นมันก็สิว่าซั่น ได้ล่ะ ได้ละเอี้ย โอ้เห็นง่ายๆเด้อบ่ได้แท้พี่จังเห็น
คือบ่ง่วมหน้าลง
เอ อเอาเอาเงาบัดนี้ หัวซ่ายายปึ่ง ชาแนล บ่ได้กินง่ายดอกแนว เอาขนมกินซะน้ำจังแซ่บ เขาบ่อยากปานใดเด้อยากเมี่ยงไปเด้
กูบ่อยากเขากูกินปั้นกิน
บ่โอ้แม่นล่ะเพิ่นกินข้าวแต่เช้าคัก
แต่เช้าซะติ กูหดสวนจนว่าตากูสิถั่ว
บ่
กูบ่เห็นหูกูหิวข้าว
อืม อืม
ตาบักตุ้งเลยสิตายบ่มาจักเที่ย
มันจะตายสุ มาบ่หรือมันเศร้า
อืม มันบ่ได้ขายดีวันมันเลยบ่มา
ของเก่าบ่เบิด
อืม ว่าสิซื้อไว้ถ้าใส่บาตรนี่นะ มันบ่มี
เขาบ่กล่าวของมัน
อืม
มันของเก่าข้างหลายเนาะ
อืม
บ่กล้ามา
กูอัน
อืมไปย่านย้ายสีว่าดิ
กูเลย เศร้าออกเพราะขี้เหล็กเด็กกำ มันแก่
อืม มันสิหลายหลาย
หลายแล้วอยู่ห่วย
มันหวยหลวงเฮา
มันไปบ่ฮอด
เอาซ้อไปเอา
มันใส่แม่มนี่ ขันเฮ็ดให้มันกิน
อืมมันมาหอมหยัง
มันค่าเฮ็ดเฮียน แค่นดีบ่ คือว่าเฮาก็ดองคือแขน
เบิ่งเนี่ย สามมื้อ
คนมาใหม่ๆ
แม่น งวดนี้เลยล่ะ มันตั้งไม่ถือมาแล้ว มันเป็นของใหม่
มันเกี่ยวขึ้นต้นใด เกี่ยวขึ้นต้นใด
เอาก็ของเจ้าจ้ะ
เอ้ามันบักเกี่ยวขึ้นจ้ะ
จักว่าบ่ฮู้มันก็จังซี่แหล้วจักแม่นขึ้นแม่นนั่นก็ถามเจ้าของตัวเจ้าของเป็นผู้เอาปลูก
ก็สิขึ้น ปลูกโลดเด้ล่ะจักเบี้ยบักเกียหยังแล้ว
หึ
จักเบี้ยบักเกียหยังกูปลูกเอาโลด สิขึ้นอยู่ดอก
จักบ่ฮู้
คบมึงดู ปล่อยเปาะบ่ เขียวคืนพลอยก็มีเด้
อืมน่าเป็นจังได
เอาล่ะยำมึงกันโอ้อันกบมึงกัน
ยิก ยิกจนบ่เข้า
บ่ให้ยิกให้แขวคบจังหูจักว่าพลอยบ่พลอย ขึ้นบ่ขึ้น บ่แม่นบักเขียคืนพลอยเขียตัวแขกบ่ล่ะกินมึงดูเอา ขึ้นบ่
บ่คืนแซ่บ
นั่นแหล้วบักเขียอัน พันของอัน
แซ่บตัวแก้ว
พันของอีแดงอันเมียมอมพันน่ะแหม่ อีเจียวมาแต่ปี
อืม อืมดีจัง
อืม อันคือบักเขียคืนหังบ่คืน
ไอ้เอิ้นมาคืนซื้อได้มันบ่คืน
เออ ว่ากูย่านมันดับเนี่ยกูจะไปปลูกกันนะบักเขียต้นนี้ว่า
อืม
มันพลอยอยู่มันหังคือบักเขียคืน เขาเอิ้นบักเขียตัวแขก
สีมันคือ
เออไล่ก็คือ
อืม
มันบ่คืนแม่งโพด
ของอุ้มมากของขยำบ่ขาด แก้วคือตักแตน
อืม วางสิบ่มาใกล้กูกินน้ำกู
อืมเว้าไปเนาะ
กูไปกินกวนเนี่ยกูเมื่อยกูวิน
เคยกินน้ำกันก็กินตัวเนาะ
นั่นแหละห้ามือมามือบอนนะ
คันบ่มีแนวกินก็แม่นอยู่ว่ะมีแนวกินก็มา คันมีแนวกิน
คนมึงวะ
แจงลาบงัวเนี่ยก็บ่มาแล้วเจ้าบ่กิน
อืมบ่มา อืม
ก็อยู่เอามาหยังเจ้าบ่กิน
ยาวมาแค่มันมัน
อืม
แต่กินข้าวพร้อมก่อยเด้อกับบ่ว่ามัน
เออบ่ได้บอกเนาะ
นัดจังจังตัว
มันมีแต่บอกว่า เจ้าอยากบ่พะนะ ถามเล่าแล้วเหรอว่า บอกกูบ่อยากดอกปึงกูได้กินแล้วระหว่างสีนางเว้าให้ลูกฟัง
อืม
อุ้ยไปหาถามถามเพิ่นก็คงว่าบ่กินเพิ่นน่ะ
ฉันมึงว่าจะเฝ้ากินข้าวง่ายเด้ออัน
มันก็ถือใจซื่อนะว่าหั่น
ก็สิไปกินข้าวห่วมเจ้ามื้อนี่ว่าหั่นไผ
อืมลืมว่าเนาะ
กูก็สิคันหิวกูก็สิปั้นกิน
ขอโทษขออภัยบ่น่าสิเว้า
ข้าวในดอกจักปั้นหนึ่งจักคำหนึ่งก็ยังดี
อืม
กินห้องซ่องไว้เนี่ย
อืมเนาะ
อืม
เพราะบ่หิวติ
อืม
บ่ถากัน
นี่นะที่เราแบบ
คุยกันให้เด้อจ้า พวกผู้ขากินแล้วต้องคุย มาแก้จิ้มเขายังมาใช่ปะ แขกมากเลยอยู่
จ้ะ
เนาะ แขกมากเขาบ่ได้มาหาเขาแล้ว
กินรสอย่าไปห่วงอะไรเอาว่าน้ำคน
เนาะ จักไรอยากให้เพิ่นกินว่าเพิ่นมัก
เขาบ่กินเขาบ่มา
อันเจ๊ติ๋มน่ะ เจ๊ติ๋มเด้มองเจ๊ติ๋มเด้เจ๊ตัดสัวบ่หังเด้แล้วบ่มักผู้ชาย
อืม
บ่ปานใดเนาะผู้ชายเนาะ
อืม
ตักใส่หลายๆไข่มันน่ะ เดี๋ยวแซ่บ
กูกินกับปูเด้อย่าง
เอาว่ะ
อืม กูเห็นมันมันกูอยากจับดอง
อืม อืม เนาะ
อืม นี่เด้อเขา
แล้วแบบพี่งัดมาอยู่ ต้องมาแก่ให้เจ้าเบิ่งล่ะเจ้าต้องมักว่าซั่นดอก
กูมากกูปูดอง
เดี๋ยวเออเออเนาะ เนาะ
บ่มีแนวกินมีปูดองกูก็แล้วแล้ว
อืม ไม่ได้บอกเอามาให้
เอ้ยก็เบิดแล้วเนาะกูก็กินทุกมื้อ
บ่ มักมันบ่
กินกับข้าวยามมื้อแลง
อืม
กูกินกับปูแล้วกูก็แล้วเด้
อืม ต้องเอาจ้ะ
มึงสิว่าจังใดอ่ะตำบักม่วงมื้อวานกินบ่เบิดตอนสวย
อืม
เมื่อคืนนี้ยังมาจำอีกเบิดแอกแตก
อืม
นั่นล่ะกินข้าวแลงเมื่อคืน
บ้า
กับบักม่วง
ก็จะกินง่ายค่ะจ้ะ
อืมกินกับบักม่วงอันเก่า
อืม
บ่ได้อะไรอย่าว่อนน้ำอีหยัง
เขาก็เลี้ยงง่ายเนาะ
อืม กูลงไปเพิ่นพากันคั่วไก่เพิ่นพาซื้อไก่มาตัวหนึ่ง
อืมแล้วเขาก็เอิ้นกินจ้ะ
อันอีแม่ลง
มันให้สนใจเหรอเอ้ยเขาบ่มาเกิดหั่นดอก
อีแม่ลงมากินข้าวแลงพี่เด้อสิต้มไก่สู่กินบ่อย่ามาเอิ้นกูกินไก่กูบ่มักว่า
อืม แล้วปวดขา
อืม
บ่ถือกัน
กูก็บ่ไปหรอกเขาก็บ่มาส่งหรอกกูบ่อยาก
อืม เวลาอยากเขาเสียมาอยู่
อืม กูก็จำจำบ่ม่วงอันเก่าหุ่นเนี่ยอีแม่งแป่งนอนเลย เนี่ยม่วงหยังวะ
สิเว้าหยังให้หันอยากมากคักๆ
อืม
เขาห้อยเกีย
นอน
ปั่นหนึ่งย่างโดยๆมาข่อยเลี้ยงบ่ยากเด้อพะนะเว้าให้เขา นี่ล่ะข่อยกินจังซี่ว่าซั่น บ่เคยได้อยากนำไม่อยากแนวกินดอกว่าซั่นดอก
สนใจหลาย
เลี้ยงง่ายคักพะนะเขาว่า โอ้ยเลี้ยงบ่ยากในทางนี้ว่าซั่น เรื่อง การเลี้ยงยากเรื่อง ว่าแต่ใจคือเจ้ามันบ่แม่นเจ้าสิกินข้าวแซ่บบ่
อืม แซ่บตัว
เลี้ยงง่าย
เนื้อว่าสิบ่กินกูยังกินน้ำมึง
อืม
ไปอยู่น้ำพ่อใหญ่เกิดเนี่ยฝืนเลยสุด
อืม
ไปตลาดซุมื้อซุมื้อวันอาทิตย์
แล้วพาไปหาซื้อแนวกิน
ไป เราบ่ไปน้ำไปกับบักจางกับไปเที่ยม
โอ้ โอ้
ตลาดจันลงมา
อืม
เอาเงินให้เฮาแต่ละห้าร้อยหกร้อย
ย่านแต่เมียบ่ได้กิน
อืมให้เฮาไปซื้อ
ก็ตายไว้ซั่นเนาะ
แล้ว ซื้อก็บ่ซื้อหยังได้บ้านสั่งเฮา
ผู้ดีดี
ซื้อเนื้อมาในเด้อแม่นาง
อืมมักตัวบ่
ซื้อมาเป็นโลสองโล
มัก มัก
บ่มักดอกกินวะ
โอ้
ก็ซื้อมาให้ แต่ละโลสองโล
อืม
มาแล้วเรามาคั่วเฮ็ดซีนหลอดได้บ้าน
อืม
เราบ่เฮ็ดซีนหลอดก็เราสิเฮ็ดนี่บ่ เราก็เข้าวัดคือกัน
อืม
มักวัด
อืม
บ่บาจักมือไปอยู่หั่น
มักทำบุญ
อืมมักทำบุญ เฮ็ดเนื้อแห้งไว้ยามวันศีลก็ทอดให้เพิ่น ทอดให้ดีๆก็ใส่ปิ่นโตให้แล้วก็ไปวัด
นี่แหละเนาะเพิ่นว่า
อืม
นาลีใจนาลายหยัง
อืม เจ้าของเบื่อซี้นงัวแล้วบ่อยากแล้ว
อืม
ลาบก็บ่กินน้ำเขาลาบดิบลาบหยังก็บ่กิน
เออ
ที่ซี้นหลอดก็บ่มักบัด กินแล้วมันมันมันเซ็งนะซี้นงัว้
โอ
บาดนี้ก็เลยลงไปทงลงไปสวนเพิ่นล่ะ
อืม
สวน หลังทั้งหลังบ้านเพิ่น
อืม
มันก็เป็นทงหน้าสองสามให้อยู่หันเพิ่นปลูกบักม่วงปลูกบักนัด ผักกีเหล็กมีเบิดละ กับน้องสาหน่อยน้องหนึ่ง
อืม
กูก็ไป ไปกูก็ไปเก็บผักขี้เหล็ก
บ่เบิดพี่น้องกองกันน้อย
เก็บผักขี้เหล็กแล้วมาต้มดีๆบานมาออมใจกันกับบักหอย
โอ้
กิน
เจ้า
อืม
บ่ฟังจริง
บนจ้อนกินนายกินงัว บ่อยาก
ว่าย่านแต่เมียบ่ได้กินของดี
อืม เจ้าของแห้งบ่มักบัด
อืม
แกงใส่บักหอยจูบ หอยจูบ
นึกว่าแม่แม่นางว่าติ
อืมหอย
แม่นางปานใดแม่นางก็บ่กิน
บ่กิน แกงแล้วเพิ่นก็กินน้ำบักกังบักจ้างก็กินอีเทียมก็กิน
อืม
โอ้อีแม่นี่เราเป็นคนจังไดเนาะ
โอ้ข้อยบ่ได้เบิ่งคลิปนี้เลยโอ้ยแม่เว้าพื้นเฮาอะไรบุ
บักจาง
เฮาถึงฮอดเราเฮาได้บุอะไรบุเนาะ
อืม เราเป็นคนจังไดสิว่าเราเลี้ยงยากก็บ่แม่นเด้ เนื้ออันเสือกเอิกไล่เต็มตู้อยู่ว่าซั่นมันว่าเราบ่อ่อนซ้อนอยากว่า
ปูดองพี่น้อง
เราไปหางมบักหอยกับผักขี้เหล็กพุ่นน่ะมาแกงใส่กันแซ่บของเราอยู่ตัว
แต่ว่าอุ่นท้องเด้น่ะ
อืม
กินเนื้องัวกินดูบ่อยากนะ
อืมแซ่บของเราอยู่ตัวเรา
อืม
ไปเที่ยวนาไปอีกสนุกมันไปทั่วอาทิตย์ละ
อืม
ไปซื้อกบได้บ้านกบประเทศลาวมันแฮง
อืม
เอามาขายมันแฮงถูกเนาะ
โอ้
โลละยี่สิบบาท ตรงห้างสิเขามองสิมิ้ว
เอาก็ถือแท้
เอาของข้างลาว
อืม
เขาขวมมาขายเอง
โอ้ โอ
คันคัน้คนไทยเอารับเอากับแพงคือเอา
โอ้
เขาขวมมาขายเองเขาชี้เหี้ยขวมมาหมองท่า ท่าสถานีตำรวจ
โอ้
โลละเศร้าบาท
เอามันบ่มันบ่ไกลกันบ่กับ
มาเหลียว
บ้านผัวเจ้า
เดี๋ยวเห็นเฮี้ยนเขาเจ้าอยู่
เออกินกับปุ่นบัดน่ะ
อยู่แต่ฟังโขงเขาก็อยู่ฟังทางนั้นเขาก็อยู่ฟังทางนี้
กับอันนี้ อืม
ซื้อแล้วบาทมาหมกได้ปึงเอ้ยบาท ตัวใหญ่ๆ
อืม อืม
หมกเบิดโตแม่
อืมเจ๊มุอยู่บ่
อืมแต่กี้กูก็ขายอยู่เนาะสมัยนั้นตอนนะกูบ่ทันเฒ่า
เออแต่นุ่มอยู่
ก็สี่สิบกว่าปีนึง
อืม อืม
ไปอยู่น้ำพ่อใหญ่เกิด
นุ่มๆอยู่
กูฆ่าดีดีละบานกูก็ ฟักเอาตีนตัดตีนตัดมือมันออกตัดหัวมันออก ฟักมุนมุนบาน
อืม
ตำใส่หัวทิ้งขอกทิ้งไข่ ใบหวานไฟหยังยัดเข้าในท้องมันเฮ็ดเมียงใจน่ะ
เออ
ยัดเข้าท้องกบ มกเป็นตูได้เดียวนี่
อืม ว่า
มกใบตองกล้วย
บ่เคยเฮ็ดเด้
เว้ยแซ่บเป็นตาหนาย
เฮ็ดแต่แบบฟักตัว
อืมฟักบ่แซ่บ
โอ้
บักตอนนี่มันยำคือหยัง
บ่
มันมีกบให้กูเฮ็ดให้กิน
อืม
บ้านนี้อัน หนึ่งตั้งแต่เช้าจนตะเว้นบ่าย
อืม
มันเปื่อยคักเสียแล้ว
โอ้
บ้านนี้ยามสิกินข้าวแลงบ้านเพราะกินข้าวห้อมกันเด้เนาะอีเทียมก็บักจ้างเขามากินน้ำพอเขาเฮี้ยนใกล้ๆกัน
อืม อืมอืม
จำเฮี้ยนบักตูกับเฮี้ยนอีแดงนี่แหม
อืมขาโลนโค้งๆออกมา
อืม ไข่ออกใส่ถ้วย
เปี้ยปานหยัง
อืมหมูจุกูยี่กี้อยู่ โอ้ยว่าซั่น สิกินอยู่บ่นี่ว่าซั่น ทางเยี่ยมบาง เฮ้ยกินเบิ่งซะก่อนตัวว่าซั่นมันว่าบักจาง
อืม
กูทั้งยโสทั้งกุซุ่ม ทั้งเฮาบ่เคยเฮ็ดเด้งสิ
บ่แม่นมันย้านบ่
จับขึ้นที่จับแอวขึ้นละเปี้ยย่วยจังซี่
กินเลยบาดนี้
โว้ยกินทั้งผัวทั้งเมียกินทั้งลูกทั้งเต้าอีตุเก๋ออกรุ่นหมู่
เอ้ยกินเลยมาสิ
อือ เปียคัก
อืม
หอมกลุ่มโอ้กุกยโสนี่เฮ็ดแบบนี้ต้นว่าซั่น
โอ้
แซ่บแซ่บว่าซั่นมันว่าบักจาง
อืม
กูเฮ็ดอยู่บ้านเฮากูก็เฮ็ดอีโบลากินจนยำเลย
อืม
ยามเลยอีบัวล่า
อืม
จูคือเฮ็ดแซ่บแท้หมอปะนะ
แซ่บไปหมดเลย เพราะเฮ็ดบ่เป็น
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดแบบฝัก
อืมมันบ่แซ่บฟักมันแหน่
เจ้าย่านบ่สุกเนาะเจ้าฝัก เจ้าเฮ็ดเป็นเด้
นึ่งโดนๆ ตีนก็อย่าให้เห็น มือมันก็อย่าให้เห็น ตัดออกมาฟักใส่กันกับนี่โลดถ้ายัดโพนมัน ปากมันก็เอาออกหัวมัน
ถ้าปากกบน่ะ
อืม หัวมันก็เอาออก
ซับไปเห็นเด้อืมเฮ็ด
จับยัดเข้าในโพนมันเลยอุ้งปุ้งยิงปิ้งเนี่ย มันบอกซอยามคือหยัง
แต่ว่า แต่ว่าเขียนน้อยนี่ต้มหม้อเดือดๆลวกเลยเลยแหละ ให้ความเฮ็ดจังไดล่ะเนาะเป็นของกิน
อืม
ยายบาปเด้อบ่ะ
ทุกมื้อบ่กล้าเฮ็ดแล้วบักซอมันอยากมันก็ เอามาให้เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันขาให้
ได้จังหมกบุญนี่หอมหวดหวดอยู่
อืม
ได้หลาหมก
แซ่บ แล้วไปฟากหมูกบ
บ่ค่ะลูกบ่ค่ะแม่เพิ่นละจังหัน
คันหมูกบคันมันตัวใหญ่อย่าไปฟักแท้ๆบ่แซ่บ ต้องเฮ็ดคือกูเฮ็ด
ต้มหม้อเดือดๆเลือกปั๊บลวกปั๊บลงโลดแล้วเห็นแต่ขี้เกียจก็ได้
เขียดน้อยอันแม่นอยู่ดอกเขียนแดงก็เปื่อยดอกเขียดน้อย
อย่าใส่กรรมใส่เวรกันเด้อว่าเจ้าเป็นของกินของมนุษย์ว่าซั่นดอก เอาเวียดบ่มีไหน
กูอิ่มเลยเด้บัด
กินไป
กินด้วย
กิน เขาว่าไงได้ติ
อืม สวยก็กินอีกได้ต้น เมียง
จักหน่อยเพิ่นสิมาเดี๋ยวเพิ่นขาดแขกเพิ่นค้าขายของ เป็นเบิ่งค่ะก็เรียกตูนเพิ่นเนาะ
อืม
บ่น่าสิตายไว้เลยติเดี๋ยวนี้พ่อร้อยปีไปตาว่า
อืม เพิ่นจะเกิดน่ะ
มันถึงหมดที่ไปเกิดเนาะ
คันแม่นสิย่างมาน่ะบ่
สำนีได้จ้าคลิปนี้สำนีได้จ้าคลิปหน้ามึงไม่ช่วงไม่เสือกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล ให้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ เด็กใส่เจ้าย่านเจ้าบิดบ่เป็น
ใส่